ครับตะกี้ทำการแถลงไปเรื่องจะไลฟ์สดเรื่องการลบคลิปนะครับนึกว่าคิดว่าจะสามารถไลฟ์ไปได้นะครับ ก็ขอเป็นการบันทึกเทปน่าจะดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามเพจสยามอินเตอร์การประมูลนะครับทุกคลิปที่เราทำออกมานะครับเราตั้งใจเพื่อจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้รู้ข้อมูลข่าวสารของวงการรถมือสองนะครับไม่ได้มีเจตนาไปโจมตีใครนะครับแต่ เราอยากจะพัฒนาให้วงการรถเนี่ยเติบโตแบบตรงไปตรงมาซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้านะครับเราจึงทำคลิป นี้ขึ้นมานะครับซึ่งคลิปนี้ก็มีคนดู ค่อนข้างมากนะครับเกือบ3ล้านกว่าคนภายในเวลาแค่1ชั่วโมงนะครับมียอดกดไลค์เยอะมากเกือบ 50,000 กว่ารายนะครับ มีคนกดแชร์เกือบ 20,000 นะครับแต่แน่นอนครับ18 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีลูกค้าที่เป็นเต็นท์รถนะครับที่สนับสนุนกับเราจำนวนมากนะครับมีเต็นท์ดีๆในเมืองไทยเยอะมากนะครับ แต่แน่นอนทุกวงการมันก็ต้องมีดีและไม่ดีนะครับแต่สิ่งที่เราทำไปอาจจะไปกระทบกับบางคนนะครับฉะนั้นผมเลยขออนุญาตลบคลิปนะครับในเรื่องของการกอไม้ออกไปเพื่อความสบายใจ นะครับ กับบางที่แล้วกันนะครับแต่แน่นอนครับผมยืนยันครับผมทางสยามอินเตอร์การประมูลจะพยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับให้รู้ข่าวสารข้อมูลให้มากที่สุดนะครับยังไงก็ฝากติดตามสยามอินเตอร์การประมูลด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเต็นท์ดีๆมีเยอะนะครับถ้าเราทำธุรกิจตรงไปตรงมานะครับเราจะเจริญเติบโตนะครับฝากถึงเพื่อนๆในวงการทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ